คนสวยครับ พอดีผมทำโทรศัพท์หาย ขอยืมโทรศัพท์โทรเข้าเครื่องหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ขโมย ใครก็ได้ ช่วยขวางทางไว้ที ขโมย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยขโมยอะไรมาเนี่ย
แกทำอะไรของแก
อยู่นิ่ง
โอ้ย อะไรวะ
ๆ นี่ไง
อ๋อ เฮ้ย
คุณคะ
อ๋อ โทรศัพท์คุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเหมือนกัน
แล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงโดนขโมยโทรศัพท์ได้
พอดีฉันกำลังจะเดินไปทำงานโรงแรมข้างๆเนี่ยค่ะ แล้วโจรคนนั้นก็มาขอยืมมือถือฉันแล้วก็ชิ่งหนีไปเลยอะ
คุณบอกว่า คุณทำงานที่โรงแรมนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วนี่คุณมาจากต่างจังหวัดหรือเปล่าคะ มีที่พักหรือยัง
ใช่ครับ ผมเพิ่งมาถึงพอดีเลย นี่ก็กำลังหาโรงแรมเพื่อจะเข้าพักอยู่พอดี ถ้าไม่เป็นการรบกวน คุณช่วยพาผมไปดูโรงแรมที่คุณทำงานอยู่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ ยินดีมากค่ะ
งั้นรบกวนด้วยนะครับ
เชิญค่ะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ
สวยดีนะครับ
พี่ปิงคะ นี่ ลูกค้ามาค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าอะไรกันปาล์ม ดูการแต่งตัวก็รู้แล้วไหมว่าไม่ใช่ลูกค้าเราอะ ไม่มีปัญญาพักโรงแรมเราหรอก ขอโทษนะครับ ผมแนะนำให้คุณลองไปดู โรงแรมแถว ขนส่งดีไหมครับมีห้องพักราคาถูกเยอะเลยนะครับ
ผมยังไม่รู้ราคาที่พักที่นี่เลยนะครับแล้วคุณรู้ได้ยังไง ว่าผมไม่มีปัญญาพักที่นี่
โรงแรมเราเริ่มต้นที่ 4,500 บาทต่อคืนครับ พักไหม
คืออย่างนี้นะคะ ทางโรงแรมของเราเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วก็ห้องอาหาร ดังนั้นราคามันก็เลยจะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ
ถ้างั้นผมรบกวนคุณ ช่วยพาเยี่ยมชมโรงแรมหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ได้เด้ออะไรกันปาล์ม คิดว่าสถานที่นี่คืออะไรโรงแรมนะปาล์มไม่ใช่สวนสาธารณะ ที่คิดจะพาหมาแมวมาเดินอะไรยังไงก็ได้อะปาล์ม
พี่ปิงคะ ทุกคนที่มาใช้บริการของโรงแรมเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งไม่ใช่เหรอคะ เราก็ควรบริการตามที่ควรหรือเปล่า
ปาล์ม ลูกค้าเนี่ย คือคนที่จ่ายเงินให้กับเรา แบบนั้นน่ะ เรียกว่าลูกค้า นี่ เงินยังไม่จ่ายเลยปาล์ม ไม่งั้น เอางี้ไหมครับ จ่ายเงินมาก่อน โอเคไหม แต่ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายเนี่ย คุณออกไปก่อนเถอะครับ เสียเวลา
พี่ปิงคะ หนูแค่จะพาเขาไปเดินชมพื้นที่ส่วนกลางก็เท่านั้นเองอะอีกอย่างมันก็เป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้ว คุณคะ หลังจากที่เดินชมกันเสร็จเนี่ย ถ้าคุณพอใจจริงๆก็ค่อยจ่ายกันได้นะคะ แต่ว่า
ปาล์ม บอกว่าไม่ได้ไง ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจป่าวว่าไม่ได้ ฮะ เดี๋ยวนี้จะวางตัวเป็นศัตรูกับฉันใช่ไหม ลืมอะไรไปหรือเปล่าปาล์ม ฉันเป็นหัวหน้าของเธอนะ มันไม่ควรจะขัดคำสั่งคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่านะปาล์ม
นี่ คุณพูดเกินไปหรือเปล่าครับ
เกินไปหรือเปล่าอะไรครับ ผมไม่ได้พูดอะไรเกินเลยผมแค่พูดความจริง ก็ ดูสิครับ ดูยังไงอ่ะ คุณก็ไม่ใช่ลูกค้าของเรา ไม่มีปัญญาพักหรอกครับ หรือว่า สองคนรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม แล้วพกถุงผ้าถุงใหญ่เข้ามาในโรงแรมด้วย พวกแกสองคนรวมหัวกัน จะมาขโมยของในโรงแรมใช่ไหม
เอ้าเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไหนดูสิ
เฮ้ย
ว่าในนี้มันมีอะไรกันแน่
ปิงพอเหอะ
ดูสิ
เฮ้ยปิงหยุดเถอะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะคะ นี่คุณ
คุณอะไรคุณอะไรฉันดูหน่อยสิมันเป็นใครมาจากนรกขุมไหนเนี่ย คุณ คือ
ฮัลโหลคุณเชิด โรงแรมในเครือที่เราจะไปตรวจสอบวันนี้ คุณไม่ต้องไปกับผมก็ได้นะ ผมเจอคนที่เหมาะสมกว่าละ ครับ ผมคือคนที่บริษัทแม่ส่งมาตรวจสอบโรงแรม ตอนนี้คุณคงรู้แล้วสินะ ว่าใครกันแน่ ที่ไม่ควรขัดเวลาพูด คุณปิงใช่ไหม ผมไล่คุณ ออก
คุณป๊อป
ส่วนตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย ผมฝากคุณปาล์มทำแทนแล้วกันนะครับ
คือ คุณป๊อปครับ ผมขอโทษครับผมขอโทษคือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับขอโอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ คือ มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ครับคุณป๊อป
พอ ก็เพราะแบบนี้สินะ สาขาเนี่ย ถึงถูกคอมเพลนอยู่บ่อยๆ คุณทำหน้าที่บริการ คุณก็ควรบริการให้เต็มที่สิครับ ไม่ใช่ทำตัวแบบนี้ หน้าที่สำคัญ อย่าตีค่าใครเพียงเพราะเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ ขอโอกาสใช่ไหม ได้สิ งั้นก็ยื่นใบสมัครมาใหม่ ส่วนจะรับหรือไม่รับเนี่ย ฝากคุณปาล์มพิจารณาด้วยนะครับ
คุณป๊อปคะ เมื่อกี้คุณป๊อปพูดใช่ไหมคะว่าอย่าตีค่าใครเพราะชุดเสื้อผ้าที่สวมใส่ ตอนเนี้ยฉันได้เรียนรู้อีกคำหนึ่งแล้วนะคะว่าอย่าตีค่าใครแค่เปลือกภายนอกเพราะมันมองไม่เห็นลึกถึงสันดานข้างในค่ะ
เชิญครับ